สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง พี ดับเบิลยู เอฟ Channel นะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูรีวิวเจ้าตัวแอมมาลอเรนกันนะครับผม เอาล่ะแอมมาเป็นตัวละครสายแทงที่ทำ damage ได้สูงมากนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าทำ build ประมาณไหนใส่ของยังไงเล่นยังไงนะครับผม เอาล่ะครับก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม พี ดับเบิลยู เอฟ Channel ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจที่เติมเกมออนไลน์หรือเกม Night Crow นะครับผมแนะนำเลยร้าน Maru Shop นะครับผมมีแพ็คลดราคาต่างๆเยอะแยะมากมายเติมถูกเติมไวไม่มี refund ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ เพจจริงมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนนะครับผมหรือ ไลน์ แอด Maru Shop No หนึ่งนะจดทะเบียนบริษัททุนจดทะเบียนมากกว่า หนึ่งล้านบาทนะครับรับประกันความปลอดภัยไม่มี refund แน่นอนต้องร้านมาเอาล่ะครับอย่างที่ทุกคนรู้ว่าแอมมาลอเรนนั้นเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ ที่มีคนพูดถึงอย่างมากในช่วงนี้นะครับเพราะว่าแอมมานั้นเป็นตัวละครที่สามารถเบรกได้ครับผมเบรกได้ดีมากด้วยแล้วก็มี damage ที่สูงมากนะครับ แล้วตัวละครตัวนี้น่ารักนั่นเองนะครับอย่างที่ทุกคนรู้นะเห็นไหมตัวเล็กน่ารักถ้าเทียบกับซอจีอูคือตัวนี้น่ารักกว่าเยอะเลยแต่ผมก็ยังชอบซอจีอูอยู่เหมือนเดิมนะครับ แอมมานั้นมีข้อเสียข้อดียังไงบ้างข้อดีของเขาสามารถเบรกได้ดีครับทำ damage ได้สูงครับ ข้อเสียก็คือลงดันเซเบรัสไม่ได้แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเป็นธาตุไฟนั่นเองธาตุไฟถ้าลงดันเซเบรัส ตีบอสได้เบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้ปิด damage ไม่ลงในช่วงแรกๆจึงไม่แนะนำให้ปั้นเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆหลุดจากตอนนั้นได้หรือเพื่อนๆไม่มีซอจีอูจริงๆสามารถเล่นแอมมาลอเรนได้เพราะว่าข้อดีของเขาคือเขาเบรกบอสได้เก่งมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปทาดู skill คร่าวๆแล้วกันว่าแอมมาลอเรนนั้นทำอะไรได้บ้างนะครับเอาละครับมาถึงก็เป็นการตีธรรมดาครับผมตีธรรมดาฮิตสุดท้ายสามารถสร้างเบรกขั้นต่ำได้นะครับซึ่งไม่เหมือนเจ้าตัวซอจีอูที่เบรกไม่ได้นะครับการตีครั้งสุดท้ายนะครับ นี่ เบรกได้นะและ skill นี้ก็เบรกได้เช่นกันครับแทงเลเปียไปข้างหน้าเพื่อติด stack เผาไหม้นะครับผม อ่าแล้วตัวนี้มันจะเก่งตรงนี้ดู passive นะครับ อ่า passive ของเอมมาลอเรนทำอะไรได้ ปรับใช้เอฟเฟกต์ดูดกลืนไอร้อนทุกครั้งที่มี action นะครับผมทุกครั้งที่กดใช้ skill ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับเฉือนเปลวไฟครับผม หรือลุกเป็นไฟนะครับถ้ากดเฉือนเปลวไฟเพื่อนๆจะได้ปลดปล่อยไอร้อนตามจำนวน stack ดูดกลืนไอร้อนที่เพื่อนๆมีดูดกลืนไอร้อนมาจากไหนมาจากการกด skill นี้ครับลุกเป็นไฟนะครับผม หรือออก action ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแทงเพลิงทะลวงก็ตามนะครับเพื่อนๆจะได้ดูดกลืนไอร้อนนะ ถ้ากดใช้สนี้แทงรัวเฉือนเป็นไฟครับจิ้มปุ๊บมันจะได้ stack ปลดปล่อยไอร้อนมานะครับซึ่งมันจะล้าง stack ดูดกลืนไอร้อนออกไปนะครับผม ปรับใช้เมื่อกดใช้ call attack หรือหลบหรือใดๆก็ตามนะครับ ปรับใช้ดูดกลืนไอร้อนสี่ครั้งเมื่อใช้ศักดิ์ศรีลุกโชนก็คือทำให้ตายนะครับผม จะปรับใช้เอฟเฟกต์เป็น สิบ ครั้งเลยนะครับผม และทุกครั้งเมื่อเรามี stack เยอะขึ้นนะครับ ห้า stack เราจะได้พลังป้องกันนะครับผม สิบ ครั้งเราได้ฟื้นฟู เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ของ damage ที่ได้รับนะ เมื่อเรามี stack ถึง สิบห้า เราจะได้เกราะป้องกัน เจ็ดจุดเจ็ด ของเลือดสูงสุดนะครับผม กด ulti ได้ สิบ นะครับผม ใช้ skill หรือ core attack จะได้ สี่ นะฮะ นะครับ ซึ่งเก็บง่ายมาก ส่วนปลดปล่อยไอร้อนอาจจะเก็บยากนิดหน่อยเพราะว่าตัวเราเองอะครับผม ไม่มีเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ การที่จะมีอันนี้ได้ปุ๊บ เพื่อนๆต้องเก็บดูดกลืนไอร้อนก่อนครับ ใช้ skill ยังไงก็ได้ให้มันได้สัก สิบห้า stack ต้องไปจำเอาเองนะ แล้วก็กด skill นี้ครับ เฉือนเปลวไฟครับ มันจะเปลี่ยน stack ดูดกลืนไอร้อนทั้งหมดเป็นปลดปล่อยไอร้อนทันทีนะครับผม แล้วมันจะปลดปล่อยไอร้อนให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆในปาร์ตี้ก็ตามนะครับ ห้า stack จะได้ทะลุพลังป้องกัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบ stack ได้ damage ไฟ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาไปใช้กับชเวได้นะ แล้ว สิบห้า stack จะมีผลตัวเนี้ยให้กับเพื่อนด้วย นั่นก็คือชเวก็จะได้ด้วยนะครับ combo ง่ายๆครับพื้นฐาน เพื่อนๆกด skill นี้ก่อน กด skill นี้ครับ แล้วก็ ulti นะครับผม แล้วเพื่อนๆก็กดเฉือนเปลวไฟได้เลยนะครับ เป็น skill สุดท้ายครับ skill นี้นะ ถ้าจะใช้นะครับ ถัดไปครับ เดี๋ยวพามาดูกันว่า skill แต่ skill skill เป็นไงบ้าง skill แรกครับผม เฉือนรัว skill นี้เป็น skill เคลียร์มอนที่ดีมากๆนะครับ ถ้าศัตรูติดเผาไหม้จะโดน damage แรงขึ้นด้วยนะครับ เผาไหม้มาจากไหน มาจากตี core attack ของตัวเองนั่นเอง หรือมาจากชเวจงอินนะครับ อันนี้แทงเลเปียไปข้างหน้าครับ แล้วระเบิดอะไรนะ ดูดกลืนไอร้อนเป็นปลดปล่อยไอร้อนนะครับ ต่อไป swap ครับผม อันนี้เรียกออกมา support ก็เป็นแทงเบรกนะครับผม แล้วก็จะใช้ skill นี้ ปรับดูดซึมไอร้อนแล้วก็ปลดปล่อยไอร้อนให้กับตัวหลักของเรานะครับ ส่วนอันนี้เป็น คิว ที อี ครับ สลับออกมาจิ้มครับผม และเผาไหม้ให้กับศัตรูทันทีนะครับ อันนี้ถ้าไม่ตายครับ ยิงเลเปียออกไปข้างหน้าครับผม skill นี้แรงมากๆนะ อ่ะดูกันว่า skill นี้แรงเพราะอะไร ระหว่างใช้ปรับใช้เอฟเฟกต์ดูดกลืนไอร้อน damage จะลดลง สามสิบ และ cooldown power gauge กลับสู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ากด skill นี้ตอนที่เรามี stack ปลดปล่อยไอร้อน skill นี้จะแรงขึ้น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือก่อนใช้ skill นี้ เพื่อนๆจะต้องกดใช้ skill นี้ก่อน เฉือนเปลวเพลิงนะครับผม เพื่อปลดปล่อย stack ของตัวเองนะครับ ทำให้มันแรงขึ้นนะ หรือจะไม่ใช้ก็ได้ ใช้เป็นกดลุก ลุกเป็นไฟก่อน แล้วค่อยกดศักดิ์ศรีลุกโชนนะครับผม มันจะได้ skill นี้มันจะเบาลงแต่มันจะ cooldown กลับมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะมันจะมีวิธีเล่นหลายแบบนะ เพื่อนๆลองไปเล่นดูก่อนแล้ว จะรู้ว่าตัวนี้สนุกมากแค่ไหนนะครับผม ถ้าผมอธิบายผิดตรงไหน เพื่อนๆสามารถทักติงได้เลยนะครับ อ่ะเราไปดูเอฟเฟกต์ดาวกันดีกว่า เอฟเฟกต์ดาว skill ลุกเป็นไฟปริมาณ damage break เพิ่มขึ้น นั่นก็คือ skill ไอที่ฟันรัวๆนะครับผม ต่อไปเอฟเฟกต์เบรกเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์และสร้างความเสียหายเบรกเยอะขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ก็คือเบรกง่ายขึ้นนะครับเมื่อ สอง ดาว สาม ดาวเมื่อปลดปล่อยไอร้อนจะปรับใช้ดูดกลืนไอร้อนที่ปรับใช้อยู่แก่สมาชิกทั้งทีม ก็คือตัวนี้จะเพิ่มถึกให้กับทั้งทีมนั่นเองนะครับ เมื่อเราเข้าสู่สถานะปลดปล่อยไอร้อน ไอดูดกลืนไอร้อนมันก็จะแจกให้เพื่อนด้วย สี่ ดาวได้เลือดครับ ห้า ดาวเมื่อเบรกศัตรูได้จะ reset skill ทั้งหมดและฟื้นฟูเกจ core ให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นและเพิ่ม damage ให้กับตนเอง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผม เมื่อเราเบรกศัตรูได้เราจะรีทุก skill และเราจะตีแรงมากๆนะครับผมและก็มีเกจ ulti มาทันทีเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าโกงมากๆแต่เพิ่มแค่เกจ ulti นะ ไม่มั่นใจว่า reset skill ulti หรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะ เพราะผมไม่มี ห้า ดาวเนาะแล้วก็วิธีการอัพ skill นะครับ ผมแนะนำให้อัพ skill ทั่วไปและ skill พิเศษพวกนี้แค่นี้ก็พอ ไอ skill ตีธรรมดากับคอยแท็กคอยแท็กอัพได้ครับ แต่ว่า skill ตีธรรมดาผมแนะนำว่าไม่ต้องอัพเปลืองครับผม มันช่วยแต่ไม่เยอะครับ เพราะส่วนใหญ่เราใช้แค่ skill แล้วเราก็สลับออกเนาะสำหรับแอมมานะครับ ถัดไปครับจะเป็น artifact นะครับผม artifact จะมีเบรกกับสายเลือดนะครับผม มันจะเล่นได้หลายแบบ ส่วนประดับผมแนะนำก็ยังเป็นเบเฮมอสอยู่ดีนะครับ เบมอสผมก็ยังมองว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่ดีนะครับ หรือเพื่อนจะไปใส่พฤกษาอย่างอื่นก็ได้ แต่ผมแนะนำให้ใส่เบมอสเล่นง่ายดีครับ แล้วก็เปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นได้ด้วยนะครับ อ่ะ เซตจะมีเบรกสองกับเลือดสองครับที่ผมแนะนำนะครับ หรือเพื่อนๆจะใส่เบรกสี่ก็ได้ไม่ผิดนะครับ แต่เลือดสี่ไม่ควรใส่ใส่แค่เลือดสอง ถ้าเพื่อนๆใส่เลือดสองใช่ไหมเพื่อนๆจะได้ max เลือดเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็หาที่มันเป็น op อัตราคีเยอะๆนะครับ แล้วก็บวกเลือดเยอะๆนะแบบนี้นะครับ รองเท้าใส่เป็น damage critical ดีกว่าเลือด ผมบอกเลยนะครับ อันนี้ดีจริงนะฮะ ส่วนหมวกใส่เป็นพลังชีวิตแล้วก็อัตราคีพวกนี้นะครับ ที่ผมใส่พวกนี้เพราะว่าผมยังหาใหม่ไม่ได้นะ ส่วนประดับครับ เน้น damage critical ครับผม อย่างที่เห็นเลย พลังชีวิต damage critical นะครับ อันนี้ที่ใส่เป็น damage ธาตุมืดเพราะว่าผมจะเอา damage critical เฉยๆ เพราะว่า damage ธาตุไฟผมยังไม่มีนะ ถ้ามีก็เอามาเปลี่ยนครับผม ยิ่งเพื่อนๆบวกเยอะพลังยิ่งเยอะนะครับ อ่ะผมพาดู stat คร่าวๆของแอมมาลอเรนละกัน stat คร่าวๆของเขาก็ตอนนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ครับผมเลือดนะ คีอยู่ที่ สามสิบแปด อัตราคีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ damage และก็ต่างๆ คล้ายๆกับซอจีอูหมดเลย ซึ่งแอมมาแรงกว่าซอจีอูแน่นอนครับ เพราะว่า skill เป็นชุดๆ ซอจีอูมันจะต่อยเป็นตุ้มตุ้มเรื่อยๆ ต่อยได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวนี้มันจะยิงเป็นชุดๆ แล้วสลับออกไปนะครับผม ส่วนอาวุธประจำตัวผมแนะนำให้ใส่เป็นอะไรก็ได้ที่บวกเลือด ตอนนี้ผมไม่มีผมจึงต้องใส่เป็นของซอจีอูไปก่อนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีก็สามารถใส่ของแอมม่าได้เองเลยนะครับ ยิ่งมีอาวุธประจำตัวยิ่งเก่งนะครับผม เอาล่ะ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวไปดู gameplay ด้านในว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับแอมม่าลอเรนนะครับ เอาล่ะครับ โดยด่านที่เราจะลองกันนั่นก็คือ ด่าน ยี่สิบ นะครับผมเป็นฮอปกอบบินนะครับ อาจจะดูง่ายไปหน่อยแต่ ผมว่าด่านนี้เพื่อนๆจะได้เข้าใจ skill ด้วยนะครับว่าเล่นประมาณไหน โดยที่ทีมนี้ผมจะเล่นเป็นชเวจงอินครับผม แล้วก็มินบยองกูครับ แล้วก็แอมม่านะครับผม โดยผมจะเรียงอย่างนี้ให้แอมม่าออกก่อนชเวจงอินนะครับผม เพราะมันจะเป็นการที่แอมม่า buff damage ให้กับชเวจงอินด้วย จริงๆบยองกูก็อยากให้ buff ชเวจงอินแหละ แต่คงไปไม่ถึงครับ แนะนำให้จัดเป็นประมาณนี้ก็ได้ครับชเวจงอินตัวแรก หรือจะเป็นมินบยองกูตัวแรกก็ได้นะครับผม สามารถจัดได้เลย แล้วก็เรียงลำดับประมาณนี้นะครับ ใครเปิดก่อนเปิดหลังไม่เป็นไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู gameplay ด้านในว่าเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะครับ เริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โดยฮอปกอบบินตัวนี้เป็นบอสที่น่ารำคาญสำหรับบางท่านที่พลังยังไม่ถึงนะ แต่ผมจะดูคร่าวๆเทคนิคการเล่นนะครับ อ่ะมาถึงแล้วก็ตีปกติไปครับ แล้วเราสลับครับผม อ่ะมาเล่นเกตกันก่อนนะครับ อ่ะมาถึงแอมม่าครับ สลับมาปุ๊บเห็นไหมเผาไหม้จะติดแล้ว เราก็กดแทงครับผม จิ้มก่อน อ่ะแล้วกดจิ้มแล้วสลับเลยครับ รอบแรกเลยยังไม่ทำอะไรนะ อ่าชวิจงอิน ulti ทิ้งไปเลยครับ ไม่เป็นไร จริงๆ สลับจะดีกว่านะ แล้วรอ combo กับแอมม่านะครับ อ่า ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็เปิด ulti ครับ เร่ง damage ให้กับทีมครับผม มาแล้วครับแอมม่า ใช้ skill นี้ก่อนครับผม แล้วก็แทง แทงเสร็จค่อย ulti ครับ นี่เราจะเปิดลุกโชนแล้ว มันจะแรงมากๆครับ ดูหายไปยี่สิบเปอร์เลยนะเมื่อกี้ แรงมากๆนะ แล้วแอมม่าเห็นไหม skill วนกลับมาแล้วครับ สามารถกดอีกทีแล้วก็สลับชเวจงอินได้เลย ปรับตุ้ม เอาละครับ จบไปที่เรียบร้อยแล้ว เนี่ยฮะ damage แรงมากนะ comp นี้ผมบอกเลย เพื่อนๆสามารถไปลองเล่นได้นะ เอาล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้าง gameplay เบื้องต้นของแอมมาลอเรนนะครับผม เป็นตัวละครที่เล่นง่ายแต่จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือตอนจังหวะกด skill อะครับ เขาไม่มี super armor เหมือนซอจีอู สามารถโดนบอสขัดได้นะครับ ในจังหวะเมื่อกี้นะที่เพื่อนๆดูกันในคลิปนะฮะ จงระวังแล้วก็หามุมที่แทงดีๆ หรือว่า dash หลบก่อนแล้วค่อยแทงก็ได้นะครับ เอาล่ะ วันนี้ผม PWF Channel ก็จะพาเพื่อนๆมาดูแอมมาลอเรนประมาณนี้ละกัน ส่วนถ้าใครชอบรบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดหรือข้อมูลผิดพลาดตรงไหนสามารถท้วงติงตักเตือนได้เลยนะครับผม ผมจะนำไปแก้ไขแน่นอนนะครับ ส่วนวันนี้ผม PW Channel ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ